ตัวนี้เป็นคู่เหมือนของกระถินฝรั่งที่ไอเก็บมากินนะคะ สังเกตดูว่าดอกเขาจะเกิดเป็นแผงเลยทุกคน เนี่ยค่ะ เกิดเป็นแผง เป็นแผงๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นกระจุกกระจุกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก้านดอกหนึ่งมี มีกี่ หนึ่งก้านดอกมีเป็นเกินสิบดอกอะค่ะทุกคน แล้วก็เป็นแผงเหมือนแปลงเลยนะคะ นะคะ ลำต้นก็จะเป็นสักๆนิดนึง ใบก็จะมีขนหน่อยๆนะคะ สีเขียวก็จะเป็นเขียวค้ำๆนะคะ นี่ ไอเดินผ่านมา ก็เลยถ่ายให้ดู สวัสดีทุกคนจ๋า ไอพามาดูสตรอเบอรี่ เมื่อวานไอกลับมาจากทำงาน มันก็เริ่มสุก แต่ว่ามันจะมีอยู่สองลูกนะคะ ที่โดนเด็ดไป เพราะว่าก่อนที่ไอจะออกไปอ่ะ มันจะเริ่มแบบแดงๆขาวๆนะคะ โอ้ย แล้วคราวนี้พอมาถึงบ้าน พอมาถึงบ้านเจอเด็ดไปค่ะ นี่นี่ดูทุกคนดูขั้วนี้ ขั้วนี้นะคะ เนี่ยให้ดู เจอเด็ดไปสองลูกค่ะ หนึ่ง สอง นะคะ ซึ่งมันเป็นลูกที่ใหญ่ๆ แล้วมันกำลังสุก แล้วเข้าใจว่ามันคงจะแบบแดงเยอะมากเลย มันอยู่หน้าบ้านเนาะ วันนี้ไอ้ก็เลยย้ายมาหลังบ้านนะคะ ทีนี้ย้ายมาหลังบ้านเจอนกจิกอีกลูกหนึ่ง สรุปไอ้ยังไม่ได้กินเลยนะ <laughs> นี่วันนี้ไอออก ไอออกมาส่องหลายรอบแล้วทุกคน เพราะวันนี้ไอหยุดงานไง เพราะว่ามาอยู่หลังบ้านก็จะได้ยินแต่เสียงนก <laughs> แล้วไอก็จ้องลูกนี้ เมื่อไหร่มันจะแดงเต็ม ไอจะได้มาเก็บ <laughs> หรือมันจะเสร็จนกไปก่อนก็ไม่รู้นะ โอเค อันนี้ก็คือปัญหาของสตรอเบอรี่เนาะ เพราะเราไม่มีบ้านผัก อ่ะ เดี๋ยวทีนี้พาไปดูกูสเบอรี่ เนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ ทุกคนเห็นอะไรไหม ใบโกรนหมดเลยค่ะทุกคน นี่ไอเจอเมื่อวานนะ ไอเลิกงานมาทุ่ม มาถึงบ้านทุ่มเศษๆ ไอก็มา มา มาดู เอ่อ ต้นมะเขือเทศเนาะ ทีนี้ไอก็ว่า เอ้า มาจ้องดู เอ้า ทำไมใบมันหายไปหมด ปรากฏพี่น้องจ๋า เจอหนอนค่ะ หนอนเขียวลงเต็มไปหมดเลย นี่ไอหายไปทำงานสี่วัน ไอหายไปทำงานสี่วัน กลับมา กูสเบอรี่ไอใบโกรนหมดต้น ทุกคนดูนะ นี่ก็โกรนค่ะ นี่ เห็นไหมคะ กล้องก็จะไม่ซูม เมื่อวานตอนค่ำไอมาเนาะ ไอก็โอ้เลิกงานมาเหนื่อยๆ ทุกคน มานั่งฆ่าหนอน นั่งอยู่ครึ่งชั่วโมงไม่ไหวแล้วหิวข้าวก็เลยไปกินข้าว เมื่อเช้าตื่นมาก็มาจัดการบี้หนอนฆ่าหนอนอีกเนี่ยเนี่ย อันนี้กิ่งนี้หายไปหมด ใบหายไปหมดเลย เหลือแต่ลูก เนี่ยคือ ข้อเสียของการที่บ้านอยู่ติดป่านะคะ แล้วนี่พอเราไปดูต้นกูสเบอร์รี่ที่ที่เป็นของป่าน่ะ แทบไม่มีหนอนกินเลย เขามากินแต่ของเรา เขามากินของที่เราปลูก เมื่อเมื่อเช้าก็ฆ่ามันนะ เรียกพี่ขุนมาดู นางก็ยี้ยี้ยี้ นี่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 ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวไอให้ดู มันเป็นหนอนเขียวนะคะ ไอเข้าไปอ่านวิธีการกำจัดหนอนเขียว เขาบอกว่าให้ใช้กาแฟชงแบบเข้มๆผสมน้ำแล้วก็เอามาฉีด เอามาฉีดนะคะ มันอยู่นี่ อยู่นี่ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยค่ะ กล้องมันไม่ซูมเนาะ แต่ว่าทุกคนก็จะเห็นแล้วว่ามันเป็นหนอน นี่ไอ้บีบี้มันเลย นี่ไอ้ฆ่าไปเยอะแล้วนะเมื่อเช้า ฆ่าหนอนไปเป็น น่าจะเป็นร้อยตัวแล้วแหละ เมื่อวานด้วย แล้วก็เช้าเมื่อเช้าด้วยมานั่งบี้บี้บี้นะคะ คงเขาไม่กล้ากินลูกมันหรอก เพราะลูกมันน่ะเปรี้ยว แต่ใบมันน่ะคงจะอร่อยมากนะคะ ทีนี้เราก็เลยมาดู แม้แต่กระทั่ง ไอ้หว่านหอมไว้ค่ะทุกคน ชีหอม โกรนเลยค่ะ มันกินเห็นไหมคะ เหลือแต่ตอ นี่นี่ต้นชีหอมนะ มันกำลังเกิด อือฮึ ก็คงจะไม่ได้กินอีกแล้วค่ะ จำได้ปีที่แล้ว ลงอะไรไปก็โกรนเหมือนกัน แต่ <laughs> มาดูต้น ต้น ต้น ไอ้มะเขือเทศไอ้มันสูงมากทุกคนดูหนู สูงไปนู่นหนู ไอ้เอาหนีบไว้กับต้นดอกไม้ <laughs> น่าจะสูงเป็นเมตรเลยนะคะ ตัวนี้ สูงเป็นเมตรเลย นี่ไอยืนขึ้น อ่ะ นี่ไอยืนแล้วนะ ความสูงเท่า เท่า เท่าใบหน้าไอเลย เท่าจมูกไอนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะ ไอก็ยึดมันไว้ แล้วก็ไปยึดไว้กับต้นไม้อีกทีหนึ่งนะ มันจะมีอีกต้นหนึ่ง ตัวนี้จะพัน เป็นพันพุ่มค่ะทุกคน อันนี้พันพุ่ม ไอใส่กระถางใหญ่นะ กระถางใหญ่แบบนี้เลยค่ะ นี่เลย ใส่ปุ๋ยขี้วัวด้วย ใส่ปุ๋ยขี้วัวผสมดิน ที่ซื้อมาจากร้าน พลันทอเชียนนะคะ ก็แบบพอเปลี่ยนกระถางให้แล้วก็แบบโอ้โห เริ่มติดผลแล้วนะคะ ตอนแรกมีแต่ดอกคราวนี้ผลเริ่มออกแล้ว แล้วก็อีกต้นหนึ่งต้นนี้ ต้นนี้พันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะคะ สมบูรณ์มากตรงนี้ก็นะคะ อืม พวกนี้ไอ้ซื้อมาจากเอ่อบ้านบ้านแม่นะคะ ตอนไปเยี่ยมแม่ก็ซื้อจากตลาดค่ะ ต้นตอนที่ซื้อมาต้นมันแค่นี้เอง ความสูงประมาณคืบหนึ่ง ไอ้ก็เลี้ยงอยู่ในบ้านตั้งนานนะคะทุกคน อืม โอเค ตัวนี้เป็นสลัดนะคะ เพิ่งจะงอกนะคะ ไอหว่านได้สองอาทิตย์ <laughs> สองอาทิตย์ก็ได้แค่นี้ค่ะ เพราะว่า อากาศมันเย็นนะตอนกลางคืนน่ะ แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นผักชีลาวค่ะ ผักชีลาวของไอก็ ไอปลูกไม่เยอะ เพราะว่า เดี๋ยวไอจะ ปลูกลงกับอีกกระถางหนึ่งค่ะ แต่ว่าจะเอาไปปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ อันนี้ อันนี้มันอยู่หลังบ้าน แล้วก็ตัวนี้เป็น ผักชี หอม ผักชีหอม อันนี้ที่เมล็ดเอามาจากน้องหมวยนะคะ หมวยให้มาปีที่แล้วก็ ก็เหลือนะคะ ก็ปลูกแค่พอได้เก็บกิน นิดๆหน่อยๆนะคะ ปลูกพอแบบสวยงามค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นเอ่อคะน้าต้นใหญ่ค่ะ ก็เดี๋ยวไอเลี้ยงอีกพักหนึ่งนะคะ แล้วค่อยถึงจะแยกใส่กระถางนะคะ ถ้าหนอนไม่กินไปก่อนนะ อืม วันนี้ออกมาส่องสองรอบแล้วค่ะ ส่องดูหนอน อือฮึ